อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ robot fin fin Pro ทู Sides นะครับ ที่จะเอามาเทรดกับ คู่เงินนะครับ เพราะว่าถามกันมาเยอะว่า robot เทรดกับคู่เงินได้ไหมนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ ในส่วนของคนที่ทุนน้อยนะครับ ควรจะแบบเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าผม เอามา test กับคู่เงินแล้วนะครับ แต่ว่าแล้วก็ปัญหาข้อที่สามก็คือในเรื่องของว่า robot ตัวตั้งค่าโรงงานไปเนี่ย เล่น robot ไปแล้วมันไม่ซื้อนะครับ ก็คือ การตั้งค่าโรงงานตอนแรกเนี่ยมันเป็นการตั้งค่าแบบ นะครับรอสัญญาณค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงนี้จะ test ให้ดูนะครับสำหรับคนที่อยากเทรดคู่เงินต่างๆเนี่ยก็คืออาจจะเอาสูตรนี้ไป อันนี้ก็เป็นแบบลูกศิษย์ก็เริ่มแบบ ตั้งค่าอะไรมาให้ดูนะว่าแบบนี้ work นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ว่าผมก็ลองมา test ดูก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า มาดูว่าผมใช้ใส่ robot เข้าไปแล้วนะครับเทรดอ่า test กับคู่เงินยูโร ยู เอส นะครับ แล้วก็ time frame เอส หนึ่ง นะครับ การตั้งค่าก็ให้ตั้งตามนี้เลยนะครับ ใช้หลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอื่นเนี่ยปิดไว้นะครับ เราจะใช้แค่ Bollinger Band ตัวเดียวในส่วนของ Indicator นะครับ Bollinger Band ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Take Profit เราตั้งผมตั้งไว้ ห้าร้อย นะครับ มี Take Profit เริ่มต้นนะครับ Take Profit ห้าร้อย นะครับ เปิดระบบ Bollinger Band นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ต่อลงมาก็จะเป็นในส่วนของ Trailing Stop Trailing Stop นะครับ ก็คือผมตั้งไว้ สามร้อย นะครับ แต่ว่า ในส่วนของระบบการออกออเดอร์เนี่ยนะครับ เราจะใช้ระบบ Simple Range Step นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ Multiply นะครับ เพราะว่าการไปกลับ สอง ด้านเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าไปใช้ในส่วนของ ระบบ Addition เนี่ย มันจะเคลียร์ยากมาก เคลียร์ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยใช้ระบบ Multiply เอานะครับ แล้วก็แจ้งนิดนึงในส่วนของ Robot Pro two Sides เวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับ คือการออกหลอตจะเป็นการออกหลอตที่มันแบบผิดไม่ตรงกับ Excel ที่สูตรคำนวณนะครับ ถ้าใช้ใครใช้ตัว Pro two Sides เวอร์ชันสองนะครับ มันจะค่อนข้างเป๊ะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของการออกระยะนะครับ ผมใช้การออกระยะแค่ สอง ที่นะครับ ไปกลับนะครับ ไปกลับที่ ห้าร้อย pip นะครับ แล้วก็ในส่วนของ lot multiply นะครับ lot multiply ผมจะตั้งไว้ ให้ดูก่อนนะว่าตั้งไว้แค่การเบิ้ลสอง ไปกลับนะครับ แต่ว่าพอผมมาเปิดระบบตัวนี้ต่อครับ ก็คือในส่วนของอ ระบบชิ่งหนีนะครับ ผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ Trailing Stop กับ Take Profit ด้านบนแทบจะ โดนลบล้างไปเลย เพราะว่าผมเปิดระบบชิ่งหนีตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ไม้แรกเนี่ยผมเอากำไรแค่สองเหรียญเองนะครับ ไม้ที่สองผมก็เอากำไรสองเหรียญเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะเอากำไรสองเหรียญไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ว่ามันจะออกกี่ไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูการ test ดูนะครับ อันนี้ผม test กับเงินประมาณ ห้าพัน นะครับ ก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะสโลว์ระบบให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับออเดอร์ออกทั้งหมดสามไม้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ออกสลับนะครับ แต่ว่าจริงๆเราอาจจะเห็นเส้น Take Profit อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่ามันกำไรสองเหรียญมันดีดตัวออกเลยนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้ออกไปห้าไม้นะครับ ติดลบประมาณ สามร้อยนะครับ อ่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเบิ้ลต่ำกว่านั้นนะครับ การเบิ้ลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเบิ้ลต่ำกว่า สองจุดศูนย์ เทคไอตัวตัวตัวระยะมันก็จะออกยากนะครับ เพราะว่าหลอดตัวคูณมันมีส่วนต่าง การทำกำไรค่อนข้างน้อยเห็นไหมครับ แต่ว่าโดยโดยที่ผมมองดูเนี่ย เวลากราฟวิ่งนะครับ กราฟวิ่งมันก็จะอยู่ในประมาณนี้ นะครับ กราฟวิ่งมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าเวลามันเป็นเทรนเนี่ยมัน มันทำกำไรได้นะครับ มันวิ่งออกไปเลย ก็ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคู่เงินนะครับสำหรับคู่เงิน แล้วก็ถ้าเล่นระบบตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะออกออเดอร์ทันทีนะครับ หรือว่าเราไม่ชอบเล่นออกสัญญาณเราจะเล่นตามเทรนก็ได้นะครับ เล่นตามเทรนก็ไปเปิดตัว follow นะครับสำหรับการเทรดในคู่เงินมันก็ไป ไปปรับได้นะครับเราก็ใช้ระยะประมาณห้าร้อย pip ไปกลับนะครับแต่ว่าก็รอหน่อย ก็ลองเอาไปใช้ดูนะเพราะว่าจริงๆถ้าพวกบัญชีเซนเนี่ยจะไปเล่นนะครับจะเล่นระบบเนี้ยหลายๆคู่ก็ได้นะครับเพราะว่าบัญชีเซนก็ ค่อนข้างแบบมีมีมีเงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับถ้าติดลบประมาณสามร้อยห้าสิบก็สามเหรียญเองนะครับ ก็เทสระบบไปพอมั่นใจเสร็จปุ๊บก็ไปเล่นในส่วนของบัญชี ยู เอส ดี อีกทีหนึ่ง อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของถ้าเราเบิ้ลหลอต เยอะ เนี่ยฮะเยอะๆเนี่ยจะดีไหมนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของคนที่มีเงินเงินเยอะเนี่ยการเบิ้ลหลอตทำให้เคลียร์ออเดอร์ได้ไวนะครับแล้วก็เราก็ใส่ระบบชิ่งหนีเข้าไปซะ นะครับ ปุ๊บเคลียร์นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับลองไป test กับหลายๆคู่เงินดู อ่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปรับหลอตให้ดูนะครับก็จะเคลียร์ไวขึ้น สมมติว่าเงิน ห้าพัน นะครับก็ ผมมาปรับเบิ้ลสมมติว่าเราเบิ้ลสี่เท่าดูว่ามันจะล้างไหมนะครับแล้วก็ อ่ามันหรือว่ามันจะเคลียร์ไวกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของดอดาวมันจะสูงไหมนะครับก็แค่มาปรับหลอตนะครับแต่เริ่มต้นเราก็ เริ่มต้นเราก็ใช้แค่อะไรครับใช้แค่ระยะนะครับใช้แค่ระยะไปกลับนะครับระบบมัลติพาย ไปดูครับ สังเกตนะครับว่ามันเคลียร์ออเดอร์ไวกว่า แต่การติดลบเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่ามันเคลียร์ไม่ได้มันออกไม้เยอะขึ้นแต่ว่าจะติดลบเยอะขึ้นแต่ว่า เมื่อเบิ้ลเนี่ยกำไรมันก็จะมาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะมันเคลียร์ไวแล้วมันก็แบบเวลาเป็นเทรนมันก็ take ไปเรื่อยๆ นะครับเงินขึ้นไวมากแล้วก็เคลียร์ไว นะครับ สายซิ่งก็ ลองลองดูนะครับแต่ว่าอย่า overtrade มากเกินไปนะอย่าไปเล่นเยอะเกินไป ความปลอดภัยเนี่ยสร้างได้จากหนึ่งคือ หลอตต่ำนะครับระยะห่าง นะครับแล้วก็ไม่รีบเบิ้ลออเดอร์เกินไป แล้วก็ใส่สัญญาณเพิ่มนะครับเพื่อความแม่นยำ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของนะครับการ เล่นระบบที่แบบไม่รอละนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รอสัญญาณเลยนะครับ อันนี้เราใช้ Bollinger Band ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนค่า เปลี่ยนไปใช้ indicator ตัวอื่นบ้างนะครับ เราก็สามารถเนี่ยขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อย ละ นะครับ ติดลบสูงสุด ห้าร้อย ครับ เพราะว่าไปกลับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าติดลบเยอะเกินไป เราอาจจะเริ่มต้นที่การเบิ้ลที่น้อยกว่านะครับ แต่ว่า หัวใจหลักผมเนี่ยก็คือผมไม่เอา take profit กับอ่า trailing stop เท่าไหร่ แต่ว่าต้องตั้งนะครับ ตั้ง ตั้ง ตั้งให้ระบบมัน มันทำงาน แต่ว่าเราใช้ตัวชิ่งหนีเป็น เป็นหลักอยู่แล้ว เนี่ยขึ้น เจ็ดพัน ละนะครับ เนี่ยขึ้น เจ็ดพัน ละ เพราะว่าคู่เงินเนี่ย เราลองไปไล่ดูครับ คู่ที่มันแบบ วิ่งแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิ่ง วิ่งออกไปเลยนะครับ มัน พวก จี ยู อี ยู นะครับ เอาตัวนี้ไปปล่อยก็ค่อนข้างสบายๆนะ อ่า เดี๋ยวจะไป test นะครับ ไป test ค่าเงินตัวอื่นด้วย คร่าวๆนะครับ ติดลบสูงสุด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณ อ่า คราวนี้ลองไป test คู่เงิน จี ยู ดูนะครับ ระบบเดียวกันเลย ถ้าจะโดน sideway นะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมีการนะครับ เหมือนออเดอร์ ไม่ออกนะครับ ออเดอร์ไม่ออกอีกด้านหนึ่ง จริงๆเมื่อกี้เกือบล้างนะครับ เพราะว่าคือน่าจะโดน sideway แล้วก็ ติดลบไปขนาดนี้นะครับ นะถ้าเกิดว่าเราเจอ sideway เนี่ยเราจะจะแพ้นะครับ ถ้าเจอ sideway มันไปกลับหลายๆรอบเนี่ยเราจะแพ้ได้ พอเงินถ้าเกิดว่าเงินไม่พอมันก็ออกไม้อีกฝั่งไม่ได้นะ แต่พูดถึงว่าเมื่อกี้ จี ยู เราติดเราติดลบ สี่พันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ผมก็มองว่าอ๋อมันเจอมันอาจจะเจอ sideway ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนระบบนะครับผมมองแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ว่านะครับก็คือจะใส่ indicator เข้าไปนะครับจะใส่ indicator เข้าไปให้มันแบบแม่นขึ้นนะครับไม่ได้เข้าออเดอร์แบบเนี้ยให้แบบเรารีบเข้าออเดอร์บางทีเราโดนลากเราติดออเดอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเริ่ม จี ยู ใหม่นะ ผมจะใส่ในเรื่องของ นะครับผมจะจับ sideway ด้วยนะครับใช้ตัว เอ ดี เอ็กซ์ แล้วกันนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของ Bollinger Band เนี่ยผมใส่ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้รีบเข้าออเดอร์รอสัญญาณหน่อยนึงแล้วก็จับ sideway ด้วย นะครับ หลอดก็ ลดลงหน่อยนะครับเป็น สองจุดศูนย์ แล้วกัน ระบบ ชิ่งนะครับ ระบบชิ่งก็ชิ่งตั้งแต่ไม้แรกเหมือนกัน อ่าพอไม่เข้าเห็นไหมครับพอไม่เข้าออเดอร์บ่อยเนี่ยก็ คือ เน้นสัญญาณนะครับเน้นสัญญาณแม่นๆนะครับ ก็ออกไม่กี่ไม้นะครับ คือถ้าเราไปใส่อ่าใส่สัญญาณที่มันแบบ รีบเข้าออเดอร์เงี้ยมันก็จะโดนลากไม้มันก็จะออกเยอะ เนี่ยเห็นไหมครับคือบางทีเราก็ดูสภาวะได้เวลาเป็น sideway มันก็ อาจจะออกออเดอร์เยอะแต่ว่าเวลาเป็นเทรนก็รอดหมด นะครับเวลาเรา test เนี่ยถ้าเกิดว่ามันติดลบเยอะเกินไปนะครับหรือว่าออกออเดอร์เยอะเกินไปเราก็อาจจะ เริ่มมาเปลี่ยนสัญญาณใส่สัญญาณที่มันเข้ากับคู่เงินตัวนั้นด้วย เมื่อกี้ช่วงนั้นติดลบไป สี่พัน ใช่ไหมครับเพราะว่ามัน ในส่วนของ สัญญาณมันมันรีบเข้าออเดอร์เกินไปนะครับ ติดลบสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ขึ้นไปก็เคลียร์นะครับลงมาก็ดักไว้ แต่ไม่เข้านะครับไม่เข้าออเดอร์ เพราะว่ามันจับ sideway ได้ ครับตัวกรอง sideway ก็ใช้ได้ครับมีชิ่งหนีด้วย ก็ลองดูนะครับ ลอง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 เอาไปเล่นกับคู่เงินนะครับ ลองเอาไปเล่นกับคู่เงิน แล้วก็ใครตั้งค่าแบบไหนเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วถามว่า ในเครื่องของ ลูกศิษย์บางคนเนี่ยแบบเพิ่งเข้ามาเทรดนะ Data มันอาจจะน้อยนะครับ เทรดได้น้อย บางทีอาจจะ ส่งการตั้งค่ามาให้ผมช่วยช่วยช่วยดูอะไรให้ก็ได้นะครับ ว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ส่งเข้ามา อ่ะก่อนจะจบม้วนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากไม่ใส่สัญญาณไปเล่น indicator สาย follow จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง ผมลองใส่ตัว นะครับ ตัวจับเทรนเลยนะครับ แต่ก็ยังใส่ ไม่รู้ว่าถ้าเล่นตามเทรนได้ตัวตัวจับ sideway มันก็คงแบบ ไม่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 ขึ้นนะครับ เปลี่ยน indicator นะครับ follow trend ไป แต่การทำกำไรจะตลอดนะครับ จะรัวมาก เพราะว่าจะตามเทรนเวลาขึ้นไปก็ take ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าบางทีมันเล่นตามเทรนนี่ยังแบบบางทีมันก็ดูจะดีกว่านะดูติดลบน้อยกว่าด้วยซ้ำ นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งปล่อย test เนาะ เล่นไปกับสองด้านดูแบบเวลาเป็นเทรนดูจะดูดีกว่านะครับ อันนี้เจอ sideway แล้วนะครับ เจอ sideway อ่าแต่ว่าขึ้นไป take ได้ โอ้โหรัวครับรัวออเดอร์ตรงนี้รัวออเดอร์เลยนะครับ take ไปเรื่อยๆเลย ได้ชุดนี้ทีเนาะ อ่าโอเคถือว่าใช้ได้นะครับก็ ถ้าใครไม่รอสัญญาณไม่เล่นค่าโรงงานนะครับไม่เล่นทองคำอยากเล่นคู่เงินนะครับก็ มาใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นี่ติดลบน้อยกว่าเมื่อกี้เยอะนะครับ ติดลบแค่หกสิบสองเอง นะครับ จริงๆใส่สัญญาณบางทีก็กว่าจะได้เงินเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณดีนะครับ สัญญาณดีก็ผมว่ามันก็โอเค อ้าวมามาโดนแจ็คพอตแล้วนะครับอ่าโดนแจ็คพอตแล้วเก้าร้อยสี่สิบแปดครับ เมื่อกี้พอดีพอดีมันเจอ sideway ช่วงเนี้ยนานเห็นไหมครับ โดน sideway ช่วงนี้นาน ออกออเดอร์แบบเบิ้ลไปเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปให้ดูการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ การตั้งค่านะครับ ถ้าจะเล่นไม่รอสัญญาณ หรือว่าจะเล่นกับคู่เงินก็ตั้งหลักร้อยนะครับ ก็คือในส่วนของ Take Profit นะครับ จริงๆ Take Profit ก็ไม่ได้ไม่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 ได้มีผลมาก เพราะว่าถ้าเราไปใช้ตัวชิ่งหนีเราเราจะเอาแบบ Take บ่อยๆนะครับ แล้วก็มาใส่ของ อ่า ตัวกรอง sideway ซะนะครับ เลือกใช้นะครับว่าจะใช้ตัว follow trend หรือว่าเลือก Bollinger Band เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ถ้าจะใช้ Bollinger Band ก็แค่ two ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดจะใช้ follow trend ก็ปิด for ของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ Trailing นะครับ สามร้อย นะครับ แล้วก็มาส่วนของการตั้งค่านะครับ เป็นระบบนะครับ Simple Multiply นะครับ ก็คือการคูณหลอตนะครับ ระยะไปกลับ ห้าร้อย ส่วนอื่นเวลาไม่ได้ใช้เนี่ย พวกเนี้ยนะครับ ก็ใส่เป็นศูนย์ไปซะ มันจะได้ไม่งง นะครับ เราไม่ใช้ lot addition นะครับ เราจะใช้ lot แค่ lot multiply นะครับ lot multiply ก็คือตั้งแค่ตัวนี้ตัวเดียว สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เบิ้ลสองเท่า หรือใครจะ test เบิ้ลสามเท่าก็ตามใจนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ ในส่วนของ ระบบชิ่งหนีนะครับ ก็คือเอากำไรแค่สองเหรียญตั้งแต่ไม้แรก ไม้ที่สองก็สองเหรียญ ไม้ที่สามก็สามเหรียญ ว่ากันไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ